Round one. 5, 4, 3, 2, 1, stop. 5, 4, 3, 2, 1, go. Round two. 5, 4, 3, 2, 1, stop.
ออกกำลังกายเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันดูแลให้ครบทั้งร่างกายนะคะ Total Body แล้วก็ผิวของเราด้วยค่ะ ล้างหน้าเรียบร้อยค่ะอุ้ยออกกำลังกายแล้วก็สดชื่น แล้วก็ต้องมาเติมพลังผิวนิดนึงนะคะ นี่เลย ALESE Miracle Boosting Serum ค่ะ เป็นเซรั่มน้ำตบนะคะ 2 in 1 นี่ เพิ่มความชุ่มชื่นสดใสให้กับผิวนะคะ หลังออกกำลังกายก็ต้องดูแลกันนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยนี่เลย ALESE Premium Horse Oil and Snail White Cream นะคะ มีน้ำมันม้าแล้วก็เมือกหอยทากค่ะ เรียกว่าเพิ่มการบำรุงนะคะ จะมีความหนึบๆ นี่ค่ะ อ๋อ หอมด้วย นี่แหละค่ะ เท่านี้เลย หลังออกกำลังกายของเรานะคะ ก็จะได้ ผิวดูเปล่งปลั่งสดใสแล้วก็ชุ่มชื่นค่ะ